Isuzu D-Max ปี 2025 เปิดตัวอย่างโดดเด่นในปีรุ่นใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังประสิทธิภาพและรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งยังคงรักษาชื่อเสียงเรื่องความทนทานและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม พร้อมเพิ่มฟีเจอร์สมัยใหม่และเทคโนโลยีที่ทันสมัย รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาให้รับมือกับทั้งถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสามารถและความแข็งแกร่ง เครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบแบบแรกเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังประมาณ 148 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ประหยัดในชีวิตประจำวัน แบบที่ 2 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลัง 187 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับงานลากจูงและใช้งานหนัก ทั้งสองแบบสามารถเลือกเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้การขับขี่ที่ราบรื่นและเหมาะกับทุกสภาพถนน D-Max รุ่นใหม่มีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งแคปเดี่ยวแคปครึ่งและดับเบิลแคปรองรับการใช้งานทางด้านธุรกิจและครอบครัว ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดให้ความแข็งแรงสูง พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด ดีไซน์ภายนอกดุดันและทันสมัยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเส้นสายตัวถังดูทรงพลังรุ่นสูงมาพร้อมล้ออัลลอยโครเมียมตกแต่งราวหลังคาและบันไดข้างฝากระบะท้ายเปิดง่ายพร้อมบันไดขึ้นท้ายในตัวเพิ่มความสะดวกเวลาใช้งาน ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นสูงมีหน้าจอ 9 นิ้วและระบบเสียง 8 ลำโพงหน้าปัดคนขับมีจอแสดงข้อมูลขนาดใหญ่ พร้อมปุ่มควบคุมที่พวงมาลัย ฟีเจอร์ความสะดวกสบายครบครันเช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะหนังในรุ่นสูงช่องแอร์ด้านหลังเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพื้นที่ภายในกว้างขวางโดยเฉพาะรุ่น Double Cab มีที่เก็บของหอลายจุดเหมาะสำหรับใช้งานประจำวัน ด้านความปลอดภัย D-Max 2025 มาพร้อมระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก ABS EBD ควบคุมการทรงตัวและป้องกันล้อหมุนฟรี รุ่นสูงเพิ่มเติมด้วยระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยหลังโครงสร้างตัวถังแข็งแรงและผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง ด้านการใช้งานจริง D-Max รองรับงานบรรทุกและลากจูงได้ดี กระบะท้ายมีอุปกรณ์เสริมให้เลือก เช่นไลเนอร์ฝาครอบ sport bar ระยะห่างจากพื้นดีมาก โดยรุ่นสูงสุดมีความสูงจากพื้นถึง 240 มิลลิเมตร รองรับถนนขรุขระหรือทางน้ำท่วมได้สบาย เครื่องยนต์ 1.9 ลิตรประหยัดน้ำมันเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องขับระยะทางไกลบ่อย ส่วนเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรให้สมดุลทั้งด้านกำลังและความประหยัด ถังน้ำมันใหญ่รองรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย การขับขี่ของ D-Max รู้สึกมั่นคงและแน่นหนาพวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี เหมาะสำหรับใช้งานหลากหลายทั้งงานและครอบครัว สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2025 เป็นรถกระบะอเนกประสงค์ที่ผสมผสานสมรรถนะ ความแข็งแกร่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเพื่อการทำงานหรือการเดินทางในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม MZ Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่อีกมากมาย หากคุณต้องการแปลวิดีโออื่นๆ เป็นภาษาไทยอีกบอกได้นะครับ